อันยองอาเซโย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาท่องคำศัพท์เพิ่มเติมในหมวดใบหน้าด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันเลย ใบหน้าในภาษาเกาหลีพูดว่า 얼굴 얼굴 ต่อมานะคะ 머리카락 머리카락 ผม อีมา อีมา หน้าผาก นุนซอบ นุนซอบ คิ้ว นุน นุน ตา โค โค จมูก ควี ควี หู 볼 볼 แก้ม อิบ อิบ ปาก อีป้าย อีป้าย ฟัน ช่อ ช่อ ลิ้น ทอก ทอก คาง หลังจากเราได้ท่องคำศัพท์กันไปหลายคำแล้ว ตอนนี้ลองนำคำศัพท์มาแต่งประโยคดูนะคะ ตัวอย่างแรกเลย 눈이 크다 눈이 크다 ตาโต มาดูตัวอย่างประโยคถัดไปกันเลยค่ะ 이빨이 예쁘다 이빨이 예쁘다 ฟันสวย นอกเหนือจากคำสองคำที่เรายกตัวอย่างมา เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไปใช้คำศัพท์อื่นๆที่เราท่องไปเมื่อกี้มาใส่แทนในประโยคก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ